วันนี้วันหยุดนะครับ ซื้อกุ้งมา สองร้อยเก้าสิบเก้า ครับ ย่างกุ้งกินครับผม ไฟร้อนๆเลยครับ ลูกสาวผมนี่ชอบกินนะครับเนี่ย สโหน่ครับ ไฟ ร้อนๆเลยครับ น้ำจิ้มนี่ซื้อ ซื้อน้ำจิ้มพันท้ายมาแล้วก็บีบมะนาวใส่ ใส่น้ำกระเทียมดองครับ แล้วหั่นพริกใส่ครับ เป็นๆอยู่เลยครับ เดี๋ยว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 อยู่เลย พรุ่งนี้ลุยทำงานครับผม
นั่งกินร้านแค่แปะไก่
ถ้าสุกมากมันจะแห้งเกินนะครับ ต้องประมาณนี้ครับ จะเป็นกุ้งหัวมันนะครับ อืม หวานครับผม หัวมันก็จะเป็นเยิ้มๆอย่างเงี้ยครับ ใกล้จะหมดแล้ว ลูกสาวผมชอบมากเลยนะครับ น้องสโหน่ครับ เดี๋ยวกลับบ้านไปซื้อให้ลูกสาวกิน อืม หวานมากเลยครับพี่น้อง อากาศคือฝนที่ตกเนี่ยครับ ก้อนเมฆเต็มเลย